งูพิษที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเกาะงูคลั่งอยู่ห่างจากชายฝั่งเซาเปาโลประมาณ 90 ไมล์ ความจริงมันเป็นเกาะที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง ชาวบราซิลเกือบทุกคนรู้เกี่ยวกับเกาะนี้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยอยากไปที่นั่น เพราะบนเกาะมีงู โกลเด้นแลนซ์เฮด อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ตัว ซึ่งเป็นหนึ่งในงูอันตรายที่สุดในโลก และเพราะมันเป็นงูที่พบได้เฉพาะบนเกาะนี้เท่านั้น พวกมันจึง “เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์” ตั้งแต่แรกและด้วยค่าตัวของมันในตลาดมืดที่แพงสุดๆ 10,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300,000 ถึง 1 ล้านบาท และมันยังแพงขึ้นเรื่อยๆ งูชนิดนี้จึงเป็นเป้าหมายของพวกลักลอบค้าสัตว์ งูบนเกาะที่วิวัฒนาการมาเป็นพิเศษ แม้นักวิจัยจะบอกว่ามันคืองูพิษร้ายสุดๆ แต่หากไปค้นดูข้อมูลการจัดอันดับจะไม่พบชื่อของ Golden Lancehead ติดอันดับนั้นเพราะมันเป็นงูที่โดดเดี่ยวอย่างมาก อย่าว่าแต่โดนมันกัดเลยแค่เพื่อให้ได้ไปยืนบนเกาะงูคลั่ง มันก็ยากมากๆแล้ว มันจึงมีตัวอย่างที่น้อยมากนั่นเอง ความจริงแล้ว90%ของงูที่อยู่ในบราซิลคือ งูแลนซ์เฮดซึ่งเป็นญาติกับ Golden Lancehead นักวิจัยเข้าใจดีว่า Golden Lancehead ได้วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อให้สามารถอยู่บนเกาะงูคลั่งได้ สาเหตุหลักเพราะบนเกาะแห่งนี้ไม่มีนักล่าระดับพื้นดิน จึงทำให้งูขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แต่นั้นหมายความว่าพวกงูเองก็ไม่มีเหยื่อในระดับพื้นดินเช่นเดียวกัน อาหารทั้งหมดของงูบนเกาะคือ นกอพยพตามฤดูกาล งูทั้งหมดบนเกาะมักจะต้องล่าเหยื่อบนต้นไม้ และเพราะ Golden Lancehead เป็นงูที่ค่อนข้างช้า มันไม่สามารถไล่ตามนกได้มันจึงพัฒนาพิษของมันให้รุนแรงมากขึ้น มันรุนแรงมากพอจะทำให้เหยื่อของมันตายทันที ในสมัยที่งูชนิดนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก และเกาะยังไม่ถูกปิด เคยมีกรณีร้ายแรงที่ชาวประมงท้องถิ่นมาจอดเรือที่เกาะเพื่อหากล้วย เพียงไม่กี่วันต่อมาเขาก็ถูกพบบนเรือของเขาซึ่งเสียชีวิตอยู่ในแอ่งเลือด และยังมีงูกัดติดอยู่บนร่ายของเขา พิษของงูได้รับการอธิบายว่า จะทำให้ไตวายเลือดออกในสมองเลือดออกในลำไส้และยังหลอมละลายเนื้อบริเวณรอบๆรอยกัดของมันมันหายากสุดๆ และยังเป็นที่ต้องการของนักวิทยาศาสตร์และนักสะสมสัตว์พวกมันถูกจับและผ่านช่องทางที่ผิดกฎหมาย จนในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาพวกมันมีจำนวนลดลงไปถึง 50% พวกมันจึงเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์